น้องมันเหงานะน่ะ ทำไมไม่เล่นกับน้อง หนีแต่น้องน่ะดูน้องมันนี่ พอเข้าไปใกล้มันก็ชอบทำน้องอ่ะ น่ะน้องอยากเล่นน่ะ อ่ะ โอ้ซูโม่น่าสงสารว่ะ เล่นกับน้องหน่อยดิลูแปง เออ น้องมันก็เหงานะ เห็นไหมน้องอยากเล่นนะ อ่ะนะหนีน้องนะ หนีน้องนะ โอ้ซูโม่ พี่เขาไม่เล่นด้วยลูกฮะ พี่เขาไม่เล่นด้วยอ่ะ มาเล่นกับน้องมาเล่นกับน้องเล่นกับน้องหน่อย เอออะไรของเนี่ย ซูโม่มันก็เหงานะ ฮะลูกแปง พี่เขาไม่เล่นด้วยอะซูโม่ พี่เขาไม่เล่นด้วยอะลูก นั่นนั่นนั่นอย่าทำน้องนะอย่าทำน้องนะ อันนี้น้องทำไมอะ เล่นกับน้องหน่อยดิลูแปง เดี๋ยวน้องก็ไปแล้วนะ เออ เดี๋ยวก็ไปอยู่กับคนอื่นแหละ แล้วก็หนูก็อยู่ตัวเดียว เนี่ยแล้วหนูจะมาเสียใจไม่ได้นะ นะ เออหนูไม่ยอมเล่นกับน้องอ่ะ นะนะนะหนูจะมาติดแต่คนติดแต่ป้าไม่ได้นะนะ ต้องเล่นน้อง กับน้องด้วย เออดูดิดูน้องสีเหมือนกันเลย ซูโม่มาซูโม่มาเร็วมาเร็วซูโม่มา มาเร็วซูโม่ เร็ววิ่งมา 10 ปีก็ไม่ค่อยซ่านะ <laughs> ซูโม่เร็ว ซูโม่ เออ ลูกแปงเล่นกับน้องหน่อยดิ เออไปเล่นกับน้องอ่ะ เล่นน้องอ่ะ มันเดินนะ ไม่เล่นกับน้องอ่ะลูก ซูโม่มา โอ้ยเดี๋ยวก็ปิวออกลมแรงนะลมแรงนะซูโม่มา ซูโม่มา เฮ้ยวันนี้ร้านปิดเหรอเปล่ามาเช้าเกินนะ มาทำบ้าอะไรนะโอ้ย พี่เขาไม่เล่นกับหนูหรอกนะ ลูกแปงในนิสัยไม่ดีนะ ไม่ยอมเล่นกับน้องนะ ฮะ ไม่ยอมเล่นกับน้องเลย ดูซูโม่เลยโอ้คนพองคนพองหนาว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 เออ ฮะ ฮะซูโม่โอ้ โอเคก็ พี่น้องไม่ยอมเล่นกันนะไม่ใช่นะเออก็พี่น้องกันนั่นแหละนะ โอเคก็จบคลิปนะ หนู ซูโม่เหงาเลยนะ ลูแป้งไม่ยอมเล่นด้วยอ่ะ เออ อุ้ยหนาวหนาวหนาวเข้าตะกร้าก่อนไหมลูกเข้าตะกร้าก่อนไหมอุ้ยหนาวหนาวจัดหนาวจัด โอเค ลมมันแรงลมหนาวอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพาเด็กเข้าตะกร้าก่อนนะครับนะน่าจะหนาวอ่ะ